กระแสเรียกร้องกันมาเยอะมากสำหรับเมนูพิซซ่าชีสยืด วันนี้เดียนเลยมาแจกสูตรพิซซ่าแฮมชีสยืด ที่มีวิธีทำง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนก็ได้พิซซ่าสุดพรีเมียมไว้ทานกันแล้วจ้ะ เพราะว่าเดียนมีตัวช่วยดีๆ จะเป็นอะไรนั้นไปจดสูตรแล้วเข้าครัวกันเลย ขั้นตอนแรกเตรียมแป้งพิซซ่าให้พร้อม เดียนใช้แบบแป้งหนานุ่มนะจ๊ะ ทาซอสพิซซ่าลงไปให้ทั่วทั้งแผ่น จากนั้นวางแฮมลงไปให้สวยงาม แล้วที่ขาดไม่ได้ชีสนั่นเองจ้ะ โรยลงไปจุกๆ ยิ่งเยอะยิ่งยืดนะคะ แล้วก็โรยแฮมลงไปอีกเพื่อความปัง จากนั้นเดียนจะนำไปอบในหม้ออบสตาร์เวลล์ ตัวช่วยดีๆที่เดียนพูดถึง ดีไซน์หรูสไตล์อิตาลี โถแก้วทนความร้อนสูง ทำเมนูได้สารพัดเลยนะ ได้มาแล้วก็นำพิซซ่าลงไปอบเลยจ้ะ นอกจากเมนูอบแล้วยังสามารถทำเมนูย่าง นึ่ง แกง อุ่น ทอดได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญฝาหม้ออบเป็นระบบตัดไฟอัตโนมัติเมื่อยกหูด้วยนะจ๊ะ ทันสมัยไฮเทคโนโลยีเวอร์ เท่านี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟกับเมนูพิซซ่าแฮมชีสยืด ทำง่ายๆไม่กี่นาทีเลยเห็นไหม แค่มีตัวช่วยดีๆ ก็สามารถทำเมนูเก๋ๆได้สารพัด คุ้มค่าเกินราคามาก แม่บ้านยุคใหม่แบบเดียนก็ต้องไปจัดกันแล้วนะจ๊ะ